สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เจดอนซานโชปีกตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกได้เป็นที่เรียบร้อย และเอเย่นของนักเตะเชื่อว่าการย้ายทีมจะลุล่วงไปได้ด้วยดี แม้ทั้งสองสโมสรจะยังไม่สามารถตกลงเรื่องค่าตัวกันได้ก็ตาม แมนยูไนเต็ดเพิ่งจะถูกเสือเหลือง ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในการขอซื้อกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่าที่ตั้งเอาไว้ถึง สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม ตัวแทนของซานโชก็เชื่อว่าการย้ายทีมของนักเตะในการดูแลของเขายังคงดำเนินต่อไป หลังจากที่พวกเขาสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรจากอังกฤษได้แล้ว เหลือเพียงการพูดคุยในเรื่องของค่าตัวและวิธีการจ่ายเงินเท่านั้น รายงานระบุว่า ดาวเตะดอร์ทมุนด์พยายามผลักดันให้เอเย่นดำเนินการเรื่องการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยหลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากที่ประสบความล้มเหลวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา สำหรับสาเหตุของความล้มเหลวเมื่อซีซั่นก่อนเป็นเพราะปีศาจแดงเสนอค่าเหนื่อยให้กับซานโชต่ำกว่าที่เขาได้รับกับต้นสังกัด ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และพวกเขายังปฏิเสธที่จะจ่ายเงินค่าดำเนินการให้กับดอร์ทมุนด์อีกก้อนหนึ่งด้วย ตุตโตสปอร์ตสื่อเจ้าดังอิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสพร้อมส่งปาโลดิบาล่าหรือคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงเพื่อขอซื้อพอล ป็อกบา มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สัญญาของป็อกบาเหลืออีกปีเดียวเท่านั้น แม้จะมีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าปีศาจแดงพร้อมจะต่อสัญญาใหม่ แต่เจ้าตัวยืนยันก่อนหน้านี้ว่าสโมสรยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาให้พิจารณาแต่อย่างใด จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทเปิดเผยว่ามัสซิมิเลโน อัลเลกรีที่กลับมาคุมไอ้มาลายหวังดึงเด็กเก่ามาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังทำงานร่วมกันมาแล้วในช่วงฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบหก ก่อนป็อกบาจะย้ายกลับมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ สื่อดังกล่าวอ้างว่าทางยูเวนตุสพร้อมจะส่งโรนัลโดหรือดิบาล่าเป็นหนึ่งในข้อเสนอเพื่อดึงป็อกบามาร่วมทีม โดยทั้งคู่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาแล้วก่อนหน้านี้ คาดว่าหากการเจรจาไม่ลงตัว แมนยูก็จำเป็นจะต้องขายป็อกบาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์ดีกว่าเสียฟรีหลังหมดสัญญาปี สองพันยี่สิบสอง ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าเจรจาเรื่องการดึงเจดอนซานโชตัวรุกของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เชื่อกันว่าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ตกลงสัญญายาว ห้า ปีกับปีศาจแดงเรียบร้อย แต่เรื่องค่าตัวกับต้นสังกัดที่ยังเจรจากันไม่เรียบร้อย เนื่องจากข้อเสนอของแมนยูยังไม่เป็นที่น่าพอใจ รายงานเผยว่าเงิน เจ็ดสิบแปด ล้านยูโรที่แมนยูยื่นให้ไปในรอบแรกโดนปฏิเสธในทันที เนื่องจากดอร์ทมุนด์ต้องการไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น โดยโรมาโน่เผยว่าทีมดังจากอังกฤษยังคงติดต่อพูดคุยกับซานโชในเรื่องเงื่อนไขต่างๆ และพร้อมที่จะปรับปรุงข้อเสนอให้ดอร์ทมุนด์พิจารณาอีกครั้งในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า โรมาโน่ยังรายงานต่ออีกว่าดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวนักเตะ เก้าสิบห้า ล้านยูโร แม้รายละเอียดจะเป็นการแยกย่อยตามเงื่อนไขต่างๆในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไป แต่ต้องไม่ต่ำไปกว่านี้ สำหรับซานโชไม่ได้อยู่ในเกมเปิดสนามยูโร สองพันยี่สิบ ที่อังกฤษเอาชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเปิดรับข้อเสนอคว้าตัวอองโตนี่มาซิยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองผู้ดี มาซิยาววัย ยี่สิบห้า ทำผลงานได้น่าผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้จะได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่อง ก่อนจะมีปัญหาบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาล โดยมีสถิติยิงเพียง สี่ ประตูจาก ยี่สิบสอง นัดในพรีเมียร์ลีก พร้อมตกเป็นเป้าโจมตีของบรรดาสื่อและแฟนบอล ล่าสุดสื่อดังกล่าวระบุว่าโอเลกุน่าโซชาหมดความอดทนกับฟอร์มการเล่น รวมถึงทัศนคติของนักเตะ และเตรียมรับฟังข้อเสนอจากทีมอื่น เพื่อระดมทุนไปหากองหน้ารายใหม่มาเสริมทัพแทนในซัมเมอร์นี้ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังจากบุนเดสลีกาเตรียมจับจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวเมืองผู้ดี ต่อสัญญาใหม่ทันที หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในศึกยูโรนัดแรก ดอร์ทมุนด์กลายเป็นม้ามืดในการคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้มาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แม้เจ้าตัวจะได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูล แมนซิตี้ และแมนยูไนเต็ดก็ตาม เบลลิงแฮมสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการลงเล่นกับดอร์ทมุนด์เพียงซีซั่นแรก ซึ่งทำให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะจากบรรดาทีมในอังกฤษ เพราะนอกจากผลงานกับสโมสรแล้ว กองกลางดาวรุ่งรายนี้ยังมีชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ขุนพลทีมชาติอังกฤษ ชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบ และได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองตั้งแต่เกมแรกที่เอาชนะโครเอเชียมาได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยเหตุนี้ทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมของเบลลิงแฮมมีขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามดอร์ทมุนด์เองก็ไม่มีความตั้งใจจะปล่อยดาวเตะแห่งอนาคตรายนี้ออกจากทีม โดยมีรายงานว่าพวกเขาพร้อมจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ทันทีหลังจบทัวร์นาเมนต์ ซึ่งคาดว่าจะทำให้เจ้าตัวอยู่กับดอร์ทมุนด์ไปอีกหลายปีเลยทีเดียว เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานข่าว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งอังกฤษกำลังพิจารณาคว้านาธานอาเก้กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่ปรับร่วมเมืองมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ โอเลกุนนาโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองหลังคนใหม่เพื่อมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนื่องจากยังไม่ประทับใจในฟอร์มการเล่นของวิกตอร์เดนเดเลฟ ขณะที่เอริกไบยี่ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง ส่งผลให้พวกเขามีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังหลายคนรวมถึงราเฟลวารานของเรอัลมาดริดและเปาตอเรสของเบียริอัล รายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของอาเก้วัย ยี่สิบหก ปีอย่างใกล้ชิดเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เนื่องจากนักเตะกำลังเจอปัญหาการแย่งตัวจริงในถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะตกเป็นตัวเลือกรองจากรูเบดิอาสและจอห์นสโตนภายใต้การคุมทัพของเป๊ปกวาร์ดิโอลานั่นเอง โดยอาเก้เพิ่งย้ายจากบอร์นมัธมาอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเปิดศึกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งชิงคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินาของอตาลันตาที่ยังสังกัดอยู่กับยูเวนตุส ก่อนหน้านี้โรเมโรได้รับความสนใจอย่างมากจากแมนยูไนเต็ด ที่จับตามองฝีเท้าของกองหลังอาร์เจนติน ล่าสุดเกาโชเมกาโตสื่ออิตาลีรายงานว่าลิเวอร์พูลก็เป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวไปเสริม ปัจจุบันโรเมโรยังอยู่ในสังกัดของยูเวนตุสแต่อตาลันตาที่ยืมตัวไปใช้งานตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีเงื่อนไขซื้อขาดในราคา สิบแปด ล้านยูโร ดังนั้นทีมดังแห่งแบกาโมจึงพร้อมใช้เงื่อนไขดังกล่าวก่อนพิจารณาขายในราคาที่ได้กำไรถึง สอง เท่า สำหรับโรเมโรเพิ่งประเดิมรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เสมอกับชิลีไป หนึ่งหนึ่ง เมื่อช่วงต้นเดือนต่อด้วยเกมบุกเสมอโคลัมเบีย สองสอง ซึ่งปากหลังวัย ยี่สิบสาม ประเดิมประตูแรกให้กับทีมชาติได้ด้วย เอซีมิลานพยายามรั้งตัวบาฮิมดิอาสและเดียโกดาโลไว้อีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลหลังทั้งคู่ฝากผลงานได้น่าประทับใจเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาสกายอิตาเลียระบุว่ามิลานได้ยื่นข้อเสนอให้กับต้นสังกัดของทั้งคู่แล้วสำหรับดิอาสจะเป็นการยืมตัวอีกหนึ่งปีพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบ ล้านยูโรจากเรอัลมาดริด ส่วนดาโลกับข้อเสนอการยืมเพิ่มอีกหนึ่งซีซั่น ก็เพิ่งถูกปฏิเสธจากแมนยูหลังจากโอเลกุน่าโซชายืนยันว่าแบ็กชาวโปรตุเกสยังมีอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็ยังมีการคาดการณ์กันว่าดีลของเคเรนทิปเปียอาจทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปได้ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะรู้ผลภายในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างสำหรับแฟนๆมิลานเพราะสื่ออิตาลีหลายสำนักฟันธงว่าพวกเขากำลังจะคว้าจูเนียร์ฟีโป้มาจากบาร์เซโลนาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ควนมาต้ากองกลางตัวรุกชาวสเปนต้องยอมลดค่าจ้างของตัวเองลงถึง เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หากหวังขยายสัญญากับแมนยูไนเต็ดออกไปอีก มาต้ากำลังจะหมดสัญญากับแมนยู สามสิบ มิถุนายนนี้ที่ผ่านมาเคยมีข่าวกับลาซิโอที่สามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ทันทีแต่ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้น เดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสนอทางเลือกให้กับมาต้าเมื่อช่วงต้นเดือนหากต้องการอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปในฤดูกาลหน้าก็ต้องตอบรับการลดค่าเหนื่อยจากปัจจุบันที่รับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ต่อสัปดาห์เหลือ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะสถานะของกองกลางวัย สามสิบสาม เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้น ทั้งนี้มาต้ายังตกเป็นข่าวกับสองทีมลาลิก้าสเปน บาร์เซโลนาและอดีตต้นสังกัดบาเลนเซีย ที่น่าจะเสนอค่าจ้างให้มากกว่าแมนยูไนเต็ด แต่ก็มีแนวโน้มว่าอดีตตัวรุกของเชลซีอยากเล่นให้กับปีศาจแดงต่อไป และโอเลกุนนาโซชา ก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะเก็บนักเตะไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้าด้วย เดลี่บิน ดาวเตะตัวเก๋าของทีมชาติฮอลแลนด์เผยว่าเกือบจะขอถอนตัวจากเกมปะทะยูเครนเมื่อคืนนี้ หลังเห็นคริสเตียนอีริเซนหมดสติระหว่างแข่งขันจนเกือบเป็นโศกนาฏกรรม แต่โชคดีที่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจนตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว ผมสะเทือนใจกับเหตุการณ์ของเอริเซนมากๆ จนเกิดเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่ขึ้นมาขวาง ให้เกือบขอถอนตัวจากทีมชาติฮอลแลนด์ในเกมเมื่อคืนเลยทีเดียว